นมัสการ คณะสงฆ์วัดโมกขวนาราม เจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องพุทธศาสนาในญี่ปุ่นให้ฟัง ศาสนาในญี่ปุ่นนั้นมีสองศาสนา ศาสนาดั้งเดิมคือศาสนาชินโต ซึ่งเป็นศาสนาที่ เคารพนับถือบูชาเทพเจ้าประจำธรรมชาติ ศาสนาที่สอง ก็คือพุทธศาสนา ซึ่งเข้าไปในประเทศญี่ปุ่นโดยผ่านประเทศจีน ประมาณศตวรรษที่ 5 ขณะนั้นพุทธศาสนาในประเทศจีน รุ่งเรืองแล้ว และมีพระภิกษุ ชาวจีน เดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ต่อมาพระภิกษุ หรือว่าชาวญี่ปุ่นก็เดินทางมายังประเทศจีนเพื่อมาศึกษาเรียนรู้พุทธศาสนาจากจีน และนำกลับไปเผยแผ่ที่ประเทศญี่ปุ่น พุทธศาสนา ที่เข้าไปในประเทศญี่ปุ่น ครั้งแรกสุดนั้น จะเป็นพุทธศาสนา นิกายชา หรือเมื่อไปถึงญี่ปุ่นแล้วเรียกว่าเซน เป็นพุทธศาสนาของชนชั้นปัญญาชน เพราะว่าในยุคแรกที่พุทธศาสนาเข้าไปในญี่ปุ่นนั้น มีแต่ ชนชั้นขุนนางราชสำนักชนชั้นซามูไร ซึ่งเป็นชนชั้นสูง ที่สนใจพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น พุทธศาสนาที่เข้าไปแต่แรกนั้น เป็นเรื่องของ สติสมาธิปัญญา ซึ่งไปพร้อมๆกับนิกายชา หรือว่านิกายเซน และต่อมา มี ราชวงศ์ของญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อเจ้าชายโชโตกุ ซึ่งต่อมาได้รับการยกย่องว่าเป็น อโศกมหาราชแห่งญี่ปุ่น ได้เข้ามาทำนุบำรุงพุทธศาสนา อย่างสำคัญในประเทศญี่ปุ่น ทำให้คนญี่ปุ่น หันมาสนใจพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก โดยเริ่มจากชนชั้นสูงก่อนชนชั้นผู้นำ ในราชสำนักพวกขุนนางพวกซามูไร พวก เศรษฐีผู้มีอันจะกินหันมานับถือพุทธศาสนาก่อน และต่อมาพุทธศาสนาจึงค่อยๆเลื่อนลงสู่ชนชั้นกลางชนชั้นล่าง ในเวลาต่อมา เมื่อพุทธศาสนาแพร่หลายไปในญี่ปุ่นแล้ว นิกายต่อมา ที่มีบทบาทสำคัญก็คือนิกายสุขาวดี ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย แล้วก็ไปเจริญรุ่งเรืองในประเทศ จีน และต่อมาจีนก็ส่งผ่านไปยังประเทศญี่ปุ่น นิกายสุขาวดีนั้น นับถือพระพุทธเจ้าอมิตาภะ ซึ่งเชื่อกันว่าประทับอยู่ณแดนสุขาวดีสวรรค์ทางทิศตะวันตก แล้วก็ณที่นั้น ในแดนสุขาวดีพระพุทธเจ้าอมิตาภะนั้นมีสาวกสำคัญสองรูปสององค์ องค์แรกได้แก่ อวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ หรือชาวจีนเรียกว่ากวนอิม ซึ่งเมื่อไปถึงญี่ปุ่นแล้วชาวญี่ปุ่นเรียก กวนอิมว่าคันโน ออกเสียงตามแบบญี่ปุ่น อีกองค์หนึ่งก็คือมหาสถามกราโพธิสัตว์ ซึ่งคุณสมบัติของ กวนอิม ก็คือความเมตตากรุณา คุณสมบัติของมหาสถามปราโพธิสัตว์ก็คือมุทิตาอุเบกขา จริงๆแล้วพระโพธิสัตว์ทั้งสององค์นี้ก็คือพรหมิหารสีนั่นเองเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แต่ว่าทั้งชาวจีนและก็ชาวญี่ปุ่นเชื่อกันว่าเป็นสาวกที่สำคัญ ของพระเจ้าอมิตาภะซึ่งประทับอยู่ณแดนสุขาวดีสวรรค์ทางทิศตะวันตก แล้วก็ถ้าใครมีความเดือดร้อนมีความทุกข์ มีโรคภัยไข้เจ็บก็สวดอ้อนวอน แล้วพระพุทธเจ้าอมิตาภะ รวมทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งสององค์ก็จะประทานความช่วยเหลือลงมา อันนี้เรียกว่านิกายสุขาวดี เป็นนิกายที่เข้าใจง่ายและปฏิบัติง่าย ก็คือเพียงแค่สวดมนต์สวดอ้อนวอนแล้วก็รอพระเจ้าพระโพธิสัตว์ ประทานความช่วยเหลือลงมา เพราะฉะนั้นเป็นพุทธศาสนา ที่เรียกกันว่าของ ชนชั้นสามัญชนคือชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปเพราะง่าย ไม่ต้องไปนั่ง เพียรภาวนาแบบนิกายฌานหรือนิกายเซน เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาในญี่ปุ่นก็รุ่งเรืองมาโดยลำดับ แล้วก็กลายเป็น ศาสนาหลัก ในเวลาต่อมาแล้วก็รุ่งเรืองสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน แต่สิ่งหนึ่งซึ่งทำให้พุทธศาสนา ในญี่ปุ่นนั้นแตกต่างไปจากพุทธศาสนาในประเทศอื่นๆ ทั่วไป ก็คือ เมื่อพุทธศาสนาดำเนินมาจนถึงประมาณศตวรรษที่ 17 มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ชาวญี่ปุ่น ชื่อชินราน ญี่ปุ่นนั้นได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมจีนเป็นอย่างยิ่ง นอกจากมีศาสนาชินโตแล้วต่อมา ปรัชญาขงจื้อ ก็เข้าไปในญี่ปุ่น ปรัชญาขงจื้อนั้น เน้นความสำคัญของสถาบันครอบครัว การมีบุตรสืบสกุลเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะยิ่ง จะต้องมีลูกชายมาเป็นผู้สืบแซ่วงตระกูล แล้วญี่ปุ่นก็รับแนวคิด แบบปรัชญาขงจื้อนี้ไป แล้วก็ในสังคมญี่ปุ่นนั้น แนวคิดในเรื่องการสืบแซ่วงตระกูลนั้น มีความสำคัญ ไม่น้อยไปกว่าในประเทศจีน แล้วก็ต่อมาปรัชญาเต๋าของท่านเหลาจื้อ ก็เข้าไปในญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นนั้นนอกจากจะนับถือศาสนาชินโตแล้วก็ยังนับถือปรัชญาขงจื้อปรัชญาเต๋าและก็พุทธศาสนา ทีนี้เมื่อมาถึงศตวรรษที่ 17 พระภิกษุชาวญี่ปุ่นชื่อชินราน ซึ่งได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรม ของญี่ปุ่นซึ่งมี แนวคิดของท่านขงจื้อเป็นหลักเรื่องการสืบแซ่วงตระกูลนั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง จะให้ ครอบครัวขาดตอนไปไม่ได้ ชินรานนั้นเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ก็ อยากจะปฏิบัติเพื่อให้บรรลุนิพพาน ตามความปรารถนาของภิกษุทั่วไป แต่ขณะเดียวกันอิทธิพลของแนวคิดของขงจื้อซึ่งมีอย่างเข้มข้นในสังคมญี่ปุ่น ก็ผลักดันทำให้ท่านเกิดความสับสนขึ้นในจิตใจ ใจหนึ่งก็อยากจะไปนิพพาน อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วง ว่าตระกูลครอบครัว จะ ขาดสูญไป การสืบแซ่วงตระกูลเป็นสิ่งสำคัญ แม้แนวคิด ของพุทธศาสนากับแนวคิดของท่านขงจื้อในเรื่อง ครอบครัวการสืบแซ่วงตระกูล ก็ต่อสู้กันอยู่ในจิตใจของท่านชินราน เป็นเวลา นานทีเดียว และในที่สุดท่านชินรานก็ ตัดสินใจ เป็นพระภิกษุชาวญี่ปุ่นรูปแรกที่ออกมาประกาศว่า ตนเองจะแต่งงาน เพื่อที่จะมีบุตรสืบสกุล ไม่ให้ตระกูลของตัวเองขาดสูญแต่ขณะเดียวกัน ก็ไม่ลาสิกขาบท นิพพานก็อยากจะไป บุตรสืบสกุลก็อยากจะมี และในสุดท่านชินรานท่านกล้าหาญนะฮะท่านไม่แอบไปทำลับๆท่านประกาศแล้วก็ท่านแต่งงานเลยทั้งที่เป็นพระภิกษุ สมัยนั้นชาวญี่ปุ่นชาวพุทธในญี่ปุ่นรับไม่ได้โอ้โหเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง แล้ว ในที่สุด ก็มีเพียงท่านชินรานรูปเดียว ที่เป็นพระภิกษุแล้วก็แต่งงาน แล้วก็ต่อมาก็มีบุตรตามที่ตัวเองต้องการแต่ว่า คณะสงฆ์ในญี่ปุ่นนั้น ไม่ยอมรับ แม้เรื่องพระญี่ปุ่นแต่งงานได้ เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 17 โดยท่านชินรานเป็นรูปแรกแล้วก็ต่อมาก็ แนวคิดนี้ ก็หายไปเลือนหายไป งั้นพระภิกษุในญี่ปุ่นก็เคร่งครัดแบบพระภิกษุไทยพระภิกษุในประเทศ พุทธศาสนาอื่นๆทีนี้กาลเวลาต่อผ่านมาอีก 200-300 ปีจนถึงศตวรรษที่ 19 ญี่ปุ่นเป็น ชาติในเอเชีย ที่พัฒนาประเทศตามแบบอย่างตะวันตก เลียนแบบตะวันตก พัฒนา อุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาสังคมพัฒนาการเมือง จนกระทั่งเจริญรุดหน้า กลายเป็นประเทศที่ทันสมัย เทียบได้กับประเทศตะวันตกเป็นชาติแรกในเอเชีย เมื่อญี่ปุ่นเกิด เปลี่ยนแปลง สภาพสังคมเป็นแบบสังคมสมัยใหม่ มีความเจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะยิ่งทางเศรษฐกิจ คณะสงฆ์ญี่ปุ่น พระภิกษุญี่ปุ่น ก็ เริ่มกลับมาเรียกร้อง แบบเดียวกับที่ท่านชินราเคยเรียกร้องในศตวรรษที่ 17 ว่าการมีบุตรสืบสกุลนั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในสังคมญี่ปุ่น และพระภิกษุซึ่งมีจำนวนมากในญี่ปุ่นนั้นก็ไม่อยากให้ครอบครัวต้องขาดสูญ ขาดคนสืบแซ่วงตระกูล ก็เกิดมีการเรียกร้องตามแบบอย่างท่านชินรานขึ้นมาอีกรอบหนึ่งในศตวรรษที่ 19 คราวนี้เมื่อมีพระภิกษุหลายๆรูปออกมาเรียกร้อง ในที่สุด สังคมญี่ปุ่นก็ค่อยๆยอมรับ เหมือนพระญี่ปุ่นก็เริ่มแต่งงานกัน มีครอบมีครัว มีบุตรสืบสกุล ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเป็นประเทศแรก และประเทศเดียว ในโลกของพุทธศาสนา ที่รวมเอาสถาบันสงฆ์และสถาบันครอบครัวเข้าไว้ด้วยกัน อันนี้พูดด้วยภาษาวิชาการฟังดูสวยหรู แต่พูดด้วยภาษาชาวบ้านก็คือ พระภิกษุญี่ปุ่นนั้นต้องการ แต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีบุตรสืบสกุล แล้วก็กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นที่ท่านทั้งหลายเคย ได้ยินได้ฟังมาว่าพระญี่ปุ่นนั้นมีเมียได้แต่งงานได้ เป็นเรื่องจริง และเมื่อพระภิกษุ ในพุทธศาสนาในญี่ปุ่นแต่งงาน มีครอบครัว มีบุตร โดยเฉพาะใน วัฒนธรรมขงจื๊อซึ่งญี่ปุ่นก็นับถืออย่างเคร่งครัดไม่แพ้จีน การมีลูกชาย เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าลูกชายจะเป็นผู้ที่สืบแซ่วงตระกูล เมื่อพระภิกษุมีครอบครัว มีลูกมีบุตรสืบสกุลแล้ว ระบบ การ แต่งตั้งเจ้าอาวาสก็เปลี่ยนไป อย่างในประเทศพุทธศาสนาทั่วไปเช่นในประเทศไทยพม่าศรีลังกาลาวเขมร และที่อื่นๆระบบการสืบทอดตำแหน่งเจ้าอาวาสนั้น สมมุติว่าเจ้าอาวาส ถึงแก่มรณภาพ ก็จะมีการแต่งตั้งรองเจ้าอาวาสหรือว่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่เหมาะสม ขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสองค์ต่อไป แต่เมื่อ ถ้าญี่ปุ่น มีครอบครัว มีลูก โดยเฉพาะยิ่งลูกชายคนโต อาจจะมีทั้ง ลูกชายลูกสาวอาจจะมีลูกหลายคนแต่ว่าลูกชายคนโตนั้นถูกคาดหวังว่า จะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้าอาวาสต่อจากพ่อ เพราะฉะนั้น ระบบ การแต่งตั้งเจ้าอาวาสก็เปลี่ยนไป เป็นระบบการสืบสกุลของพระ เมื่อพ่อเป็นเจ้าอาวาสลูกชายคนโตก็ถูกคาดหมายว่า จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสแทนพ่อ เป็นระบบ สืบสกุลของพระ อันนี้เป็นเรื่องราว ที่ พิสดาร ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งคนไทยเราเคยได้ยินได้ฟังมา แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริง ในปี 1985 นานมาแล้ว อาตมาเคยสมัยนั้นเป็นฆราวาสเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ได้รับทุน จากรัฐบาลญี่ปุ่นให้ไปทำวิจัยเรื่องพุทธศาสนานิกายเซน ในประเทศญี่ปุ่น และอาตมาก็ไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกียวโต เกียวโตเป็นเมืองวัฒนธรรมมีวัดเยอะมาก แล้วก็ ในบรรดาวัดนั้นก็มีวัดเซนอยู่เยอะ แล้วก็อาตมาก็เคยเข้าไป ศึกษา พุทธศาสนานิกายเซนในญี่ปุ่นรวมทั้งเข้าไปนั่งซาเซน กับพระญี่ปุ่นด้วยเพื่อเรียนรู้วิธีการคำสอน และก็หลักปฏิบัติของพุทธศาสนานิกายเซน และอาตมาก็ได้รับรู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้ ว่าพระญี่ปุ่นมีเมียได้เป็นเรื่องจริง มีบุตรสืบสกุล ได้เป็นเรื่องจริง แล้วก็พระญี่ปุ่นมีความแตกต่างไปจากพระสงฆ์ไทยหรือว่าพระสงฆ์ใน ประเทศพุทธศาสนาอื่นๆอีกข้อหนึ่งก็คือว่า พระญี่ปุ่นนั้นเวลาอยู่ในวัดก็จะแต่งกาย เป็นพระสงฆ์ ชุดพระสงฆ์แบบญี่ปุ่นแบบจีน แต่เมื่อจำเป็นจะต้องออกไปทำธุระข้างนอก พระญี่ปุ่นเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนชุดได้ เอาจีวรออก แล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ต นุ่งกางเกงและบางทีก็ผูกเนคไทใส่สูทด้วย ขณะที่ศีรษะก็ยังโล้นอยู่ แล้วก็ออกไป ทำธุระข้างนอก อาตมาเคย อยู่ขณะที่อยู่มหาวิทยาลัยเกียวโต มีงานเลี้ยง พวกอาจารย์พวกนักศึกษา เป็นงานเลี้ยง นักศึกษานานาชาติ ก็มีทั้งอาจารย์มีทั้งนักศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตแล้วก็มีพวกศิษย์เก่าทั้งหลายแหล่มาชุมนุมกันในงานเลี้ยง แล้วก็มี คนมาแนะนำอาตมาเขารู้ว่าอาตมาไปทำวิจัยเรื่องพุทธศาสนานิกายเซน ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะแนะนำพระเซนให้รูปหนึ่ง อาตมาก็งงๆอันนั้นเป็นงานเลี้ยงกลางคืนนะ กินอาหารเย็นแบบบุฟเฟ่ก็เดินชนแก้ว มีการดื่มไวน์หรืออะไรเนี่ยตามภาษาแบบญี่ปุ่น แล้วก็ มีคนแนะนำบอกว่ามา อาจารย์ท่านนี้เนี่ยคืออาจารย์เซนเป็นพระภิกษุ อยู่ที่วัดในเกียวโตเนี่ย อาตมาก็งง เขาก็มาทักทายอาตมาก็ไป shake hand จับมือเขา พระเซนรูปนั้นศีรษะโล้น ใส่เสื้อเชิ้ตผูกเนคไทใส่สูทนุ่งกางเกง แล้วก็มาทักทายพูดคุยอย่างเป็นกันเอง แล้วบอกว่าเป็นพระอยู่ที่วัดในเกียวโตนี้แต่ว่าขณะเดียวกันได้รับเชิญได้รับนิมนต์ให้มาสอนวิชาพุทธศาสนานิกายเซนในมหาวิทยาลัยเกียวโต อาตมาก็รู้สึกแปลกใจเป็นครั้งแรกเลยที่เจอพระนอกรูปแบบ แต่เขายืนยันว่าเขาเป็นพระ แล้วเขาก็ เชิญให้อาตมา บอกว่าเสาร์อาทิตย์ถ้าว่างให้ไปเที่ยววัดของท่าน อาตมาก็รับ อยากจะไปดู เมื่อเดินทางไปถึงวัดของท่าน ท่านก็ออกมาต้อนรับ แต่ว่าท่านมาในชุดพระ ท่านเปลี่ยนเครื่องแบบเป็นชุดพระสงฆ์แบบญี่ปุ่นออกมาต้อนรับ แล้วก็ เชิญอาตมาซึ่งขณะนั้นอาตมาเป็นฆราวาสเป็น นักศึกษา ที่ไปทำวิจัย เขาก็เชิญเข้าไปในวัดแล้วก็เชิญไปที่กุฏิของท่าน กุฏิเจ้าอาวาสซึ่งจะใหญ่กว่ากุฏิของพระทั่วไป แล้วก็เมื่อเข้าไปในกุฏิของท่านเจ้าอาวาสแล้ว นะ ก็มีผู้หญิงญี่ปุ่นคนหนึ่งนุ่งกิโมโนแล้วก็ถือน้ำชามาเสิร์ฟ แล้วก็พระ ญี่ปุ่นรูปนั้น ก็บอกอาตมาว่าคนนี้คือภรรยาของอาตมา ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยตอนนั้นอาตมาเนี่ยตอนนั้นเป็นฆราวาสงงมากนะฮะแต่เป็นเรื่องจริง แล้วก็สักครู่หนึ่งมีเด็กสองคนวิ่งไล่วิ่งเล่นอยู่ในกุฏิของท่านเนี่ยบอกว่าเนี่ยสองคนนี้คือลูก โอ้โหเป็นสิ่งที่ช็อกมาก เมื่อเจอครั้งแรกสัมผัสจริงๆ อันนี้สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังว่าพระญี่ปุ่นมีเมียได้นั้นเป็นเรื่องจริง แล้วก็ปัจจุบัน ในพุทธศาสนาของญี่ปุ่นนั้น คนญี่ปุ่นให้ข้อมูลอาตมาว่า พระสงฆ์ในญี่ปุ่นนั้นเวลานี้ประมาณ 80% แต่งงานมีครอบครัว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีลูกกัน แต่ว่าอีก 20% เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะถือพรหมจรรย์เคร่งครัดแบบพระไทยนะฮะ อีก 20% ก็คือยังหาเนื้อคู่ไม่เจอ โอ้โหเป็นเรื่องที่แปลกมาก ซึ่งอาตมามาวิเคราะห์ดูแล้ว เห็นว่าญี่ปุ่นนั้น อาจจะเมื่อพัฒนาประเทศไปตามแบบจากตะวันตก อาจจะไปสัมผัส กับศาสนาคริสต์ในตะวันตก ศาสนาคริสต์ในตะวันตกในยุโรป ในสหรัฐอเมริกา จะมีสองนิกายหลัก นิกายคาทอลิก บาทหลวงคาทอลิกนั้น ถือเพศพรหมจรรย์แต่งงานไม่ได้ จะต้อง เป็นโสด เป็นบาทหลวงไปตลอดชีวิต ส่วนอีกนิกายหนึ่งก็คือโปรเตสแตนต์ ซึ่งบาทหลวง สามารถมีครอบครัวได้ และในสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่จะเป็นโปรเตสแตนต์ ในยุโรป โดยเฉพาะยิ่งที่อิตาลีส่วนใหญ่จะเป็นคาทอลิก เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นซึ่งได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมตะวันตกเป็นอย่างยิ่งเนี่ย อาจจะได้รับอิทธิพลจากศาสนาคริสต์ ก็เป็นได้โดยเฉพาะในการโปรเตสแตนต์ซึ่งบาทหลวงสามารถมีครอบครัวได้ เป็นคณะสงฆ์ในญี่ปุ่น ก็เลยเลียนแบบ แล้วก็เป็นชาติเดียว ในโลกของพุทธศาสนาที่ คณะสงฆ์สามารถมีครอบครัว มีเมียมีลูกขณะเดียวกันก็ยัง ดำรงตำแหน่ง ดำรงสถานะเป็นพระสงฆ์อยู่ เวลามีพิธีกรรม ท่านก็จะแต่งชุดเครื่องแบบพระสงฆ์เลยมาประกอบพิธีกรรมในศาลาในโบสถ์แล้วก็มีฆราวาสญาติโยมก็มา กราบไหว้มาฟังเทศน์ฟังธรรม พอเสร็จจากพิธีกรรมแล้วท่านก็เดินกลับไปที่กุฏิ ซึ่งมีภรรยาและลูก คอยทำอาหารต้อนรับอยู่ เป็นเรื่องที่แปลกมาก อาตมาก็เลย นำเรื่องนี้ มาเล่าให้ฟัง วันนี้เห็นว่าสมควรกับเวลาขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกๆท่านเจริญในสติในสมาธิในปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเจริญพร
นะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง หัวน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิชิตังปชิตังตุมหังขออิตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปเรตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่จันโทปรณโสยถา เมื่อพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยถา เมื่อแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโลโควินาศตุ โลกทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญ
แก่บุคคลผู้มีปกติ
ปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัพพโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ